สวัสดีเพื่อนชาว Gunner ขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมนะฮะก็จะมาอัปเดตข่าวตลาดซื้อขายนักเตะข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับ มีข่าวที่เราจะต้องปลอบใจทาเคโรโทเมียสุครับ ที่นัดล่าสุดเนี่ยก็ไม่สามารถพาทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ใช่ไหมครับ แพ้กับทางโครเอเชียในช่วง ดวลจุดโทษครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะรวมไปถึงแผนที่จะมีการซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้จะเป็นยังไง หลังจากที่กาเบรียล เชซุสครับผมตอนนี้กำลังรอผลสแกนรอผลประเมินจากทางทีมแพทย์อาร์เซนอลครับว่าจะต้องพักยาวนานขนาดไหน ซึ่งตรงนี้ผมจุด point ตรงนี้นั้นสำคัญมากๆที่จะทำให้เกิดอะไรต่างๆ ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ครับ ฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแล้วผมก็เป็นการ ที่ทาเคโรโทมิยาสุผมออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่เขาเนี่ยไม่สามารถพาทีมชาติญี่ปุ่นที่บ้านเกิดของเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ แล้วก็แพ้ทางโครเอเชียไปนะครับ ซึ่ง ทาเคโรโทมิยาสุครับผมก็มีการให้สัมภาษณ์มีการโดนนักข่าวถามครับว่าคุณเนี่ยจะกลับไปที่อาร์เซนอลเลยหรือเปล่า หรือว่าจะทำยังไงต่อไปหลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกทาเคโรโทมิยาสุเขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นณขณะนี้ แต่ผมคิดว่าผมควรจะได้เวลาพักสักนิดหน่อย ผมต้องการใช้เวลาลืมเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล ตอนนี้ผมต้องการเวลา นี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดทางทาเคโรโทมิยาสุครับ ก็ อาจจะต้อง ในทัวร์นาเมนต์ที่มีการเตะที่ดูไบใช่ไหมครับ ดูไบซูเปอร์คัพเนี่ย จะมีบรรดานักเตะหลายๆคนครับผมที่กลับมาจากรับใช้ทีมชาตินั้นจะไม่ร่วมเข้าการแข่งขันดังกล่าวนะครับก็มีนักเตะทางทาเคโรโทมิยาสุโทมัสปาเต แมตต์เทอร์เนอร์ กลุ่มนักเตะที่รับใช้ทีมชาตินะครับจะได้พักจะได้มีเวลาเพิ่มในการพักนะครับผมค่อยมาว่ากันในช่วงหลังจบทัวร์นาเมนต์ดูไบซูเปอร์คัพนะครับก็ มันต้องทำใจเนาะ การที่พลาด เข้าไปสู่รอบลึกๆแล้วก็มีความผิดหวังในการตกรอบฟุตบอลโลกนะครับให้เวลาพวกเขาสักนิดนึงครับผม ทีนี้ครับผมก็มาดูนักเตะที่ไปเตะทีมชาตินะผมตอนนี้เหลือกี่กี่รายเหลืออีกกี่หน่อครับผมที่ยังคงเข้าสู่รอบลึกต่อไปนะครับทีมชาติบราซิลก็ยังคงมีกาเบรียลมาเตลี่ส่วนทางกาเบรียลเยซุสนั้นก็กลับมาที่ลอนดอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือเพียงแค่การเช็คว่าจะพักนานขนาดไหน ทาเครุโทมิยาสุก็ตกรอบไปแล้วครับผมทีมชาติญี่ปุ่น วิลเลียมซิลิบาทีมชาติฝรั่งเศสก็เข้าสู่รอบต่อไปกรานิตชาก้าก็มีเกมลงการแข่งขันอยู่นะผมลุ้นกันต่อไปครับว่าจะเข้ารอบได้หรือเปล่า โทมัสปาเต้ครับผมพาทีมชาติกาหน้าตกรอบแล้วนะฮะแมตต์เทอร์เนอร์ตกรอบแล้วโอโยซาก้า ยังคงโชว์ฟอร์มมาอย่างโดดเด่นใช่ไหมครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ยิงประตูที่สามให้กับทางทีมชาติอังกฤษนะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเบนไวท์ครับผมก็กลับมาที่อังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่ามีการเปิดเผยว่าขอถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษเนื่องจากมีเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นเรื่องครอบครัวนะฮะ ส่วนทางอารอนแรมสเดลก็ยังคงรอคอยโอกาสลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษต่อไปนะครับ โอ้หวังว่านักเตะกลุ่มเหล่านี้ผมที่ยังคงรับท้าทีมชาติอยู่นะฮะอย่าให้บาดเจ็บกลับมาเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแค่กาเบรียลเจซุสคนเดียวเนี่ยก็หนักหนาสาหัสมากนะผมในการที่อาร์เซนอลจะ พาทีมลุ้นแชมป์ที่รู้สึกว่าจะสามารถ เบียดแย่งกับทางแมนซิตี้ได้ณขณะนี้ครับ ภาวนาให้กาเบรียลเจซุสนั้นหายเจ็บกลับมาโดยเร็วไม่ต้องพักนานไม่ต้องผ่าตัดนักเตะที่ยังคงรับใช้ทีมชาติอยู่ก็อย่าบาดเจ็บกลับมานะครับจบจากข่าวบรรดาและชื่อนักเตะอาร์เซนอลที่ยังคงรับใช้ทีมชาติอยู่ครับไปกันต่อฮะไปดูข่าวเกี่ยวกับการวางแผนตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้กันบ้างครับผมอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อวานครับว่าอาการบาดเจ็บของทางกาเบรียลเจซุสนั้นส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงในการซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลในตลาดหน้าหนาวนี้ครับเนื่องจากทางสแตนโคเอนเก้จอร์จโคเอนเก้เนี่ยได้มีการอนุมัติงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการซื้อปีกหนึ่งคนซื้อกองกลางตัวรับที่มาใช้งานเปลี่ยนแย่งตัวจริงกับทางโทมัสปาเตรายชื่อสองคนนี้ก็คือทางมูลิตและก็ดานิโลคุ้นชื่อคุ้นหูเลยทีเดียวครับผมมีการรายงานข่าวทุกวันนะฮะหลังจากที่กาเบรียลชุดนั้นมีการบาดเจ็บไปแล้วใช่ไหมครับผมเขาก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าอาร์เซนอลนั้นมีสามทางเลือกนะครับจะทำในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ข้อแรกก็คือว่า ยึดตามแผนการเดิมครับผมไม่มีการซื้อกองหน้าเข้ามาทดแทนตำแหน่งที่กาเบรียลเจซุสขาดหายไปก็รอให้ทางกาเบรียลเจซุสนั้นหายเจ็บกลับมาแล้วก็ใช้บริการของนักเตะอย่างทางกาเบรียลมาเตลี่นักเตะอย่างทางเอ็ดดี้เอเทียเล่นเป็นกองหน้า false nine ไปก่อน อย่างที่สองครับผมก็คือเพิ่มงบประมาณในการซื้อกองหน้าเข้ามาร่วมทีมอีกหนึ่งคนก็คือมีปีกหนึ่งคนกองหน้าตัวรับหนึ่งคนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสักหนึ่งคนมาทดแทนอาการบาดเจ็บของทางกาเบรียลเจซุสครับ แผนที่สามก็คือมีการรื้อฟื้น การซื้อขายนักเตะขึ้นมาใหม่ครับผมลบรายชื่อออกไปเลยครับผมว่าจะเอาปีกก็ไม่เอาแล้วเอากองกลางตัวรับก็ไม่เอาแล้วหาเงินมาซื้อกองหน้าเพียวๆหรืออาจจะมีการปรับว่าจะซื้อใครเข้ามาทดแทนดีตำแหน่งไหนสำคัญก่อนตำแหน่งไหนสำคัญทีหลังก็จะถูกตัดออกไปนะครับนี่ก็เป็นสามแผนการนะครับผมที่อาร์เซนอลจะทำในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ คิดว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าความคิดส่วนตัวของผมผมก็มองว่า อาจจะ ตัดปีกไหมครับถ้าจะตัดเอากองกลางเชิงรับมาหนึ่งคนแล้วก็หากองหน้ามาทดแทนการขาดหายไปของกาเบรียลเซซุสอีกหนึ่งคนครับเผื่อเป็นความคิดเห็นยังไงประเด็นตรงนี้คิดว่าอาร์เซนอลนั้นควรมีแผนในการดำเนินการยังไงก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับ จบจากประเด็นตลาดซื้อขายนักเตะที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่กาเบรียลเซซุสมีอาการบาดเจ็บเราไปดูหัวข้อข่าวอื่นกันบ้างครับ ต่อไปครับผมก็เป็นข่าวของตลาดซื้อขายนักเตะอย่างทาง ฟาบริซิโน่ครับผมนักข่าวระดับ tier one อ๋อเปิดเผยว่า ยูนัสมุสซาผมนักเตะ ทีมชาติสหรัฐอเมริกาผมตอนนี้เนื้อหอมเหลือเกินนะครับหลากหลายชื่อหลากหลายทีมทั่วยุโรปผมให้ความสนใจที่ดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลครับผมเป็นหนึ่งในทีมที่อยากจะดึงนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมเช่นกันมีการจับตามองสถานการณ์ของตัวนักเตะอยู่ไกลๆนะผมอยู่ห่างๆอย่างห่วงนะฮะมีการเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผมอยากได้นักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมจริงๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมนักเตะรายนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่อยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรอาร์เซนอลมาก่อนนะครับความสัมพันธ์อันนี้ก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวนักเตะนั้นก็มีการถ่ายภาพแลกเสื้อกันนะผมระหว่างบูโยซาก้าแล้วก็ตัวเขาผมมูซ่ามีการแลกเสื้อกันถือว่าเป็นการแสดงเห็นว่านักเตะทั้งสองคนนั้นมีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่และนักเตะก็เคยออกบอกกันครับว่าหากเป็นไปได้เนี่ยในอนาคตนั้นเขาก็อยากกลับไปร่วมทีมอาร์เซนอลซึ่งโอกาสในการย้ายทีมนั้นเปิดกว้างมากๆครับผมนักเตะสามารถย้ายทีมได้ในตลาดหน้าหนาวนี้หรือแม้กระทั่งช่วงซัมเมอร์ ที่จะถึงนี้ครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจครับผมอายุยังน้อยด้วยนะฮะสัญชาติสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ตรงตามสเปคของทางจอร์จเควนเก้สแตนเควนเก้แล้วนะฮะที่ต้องการดึงนักเตะอายุยังน้อยถ้าเป็นนักเตะสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเราสามารถดึงมูซ่าเข้ามาได้ก็จะเป็นนักเตะหมายเลขสามครับผมคนที่สามแล้วต่อจากแมตต์เทอร์เนอร์แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เราปล่อยยืมตัวไปกับสโมสรเบอร์มิงแฮมนะฮะผมจำชื่อไม่ค่อยได้ครับผมฮิสตรีใช่ไหมครับเป็นเซนเตอร์แบ็กถ้าได้มูซ่ามาอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่สามนะครับถ้าเรามาดูนักราคามูลค่านักเตะจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับก็บอกว่านักเตะรายนี้นะครับอายุ ยี่สิบ ปีค่าตัวถูกประเมินอยู่ไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก เล่นเป็น กองกลางครับผม ก็บอกว่าเป็นกองกลาง แล้วก็สามารถไปขยับไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ด้วยเล่นแนวรุกฝั่งขวาได้ด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันครับแต่ในความคิดส่วนตัวผมก็มองว่าเอาคนอื่นดีกว่านะฮะ <laughs> แต่ถ้าได้มาก็ดีครับผม ก็ไม่ว่ากันครับแล้วแต่ครับผมแล้วแต่เอดูแล้วแต่อาร์เตต้าเลยนะฮะจบจากข่าวของทาง ยูนัสมุซ่าผมไปกันต่อครับนี่ก็ต้องฟังหูไว้หูนะฮะเป็นข่าวที่มีการรายงานจากสื่ออย่างทาง ซี เอ็ม ดอท คอม นะครับอ๋อเปิดเผยว่า เซนเตอร์แบ็ก ของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีชื่อว่า เปียโร อินโดปายนะครับอายุ ยี่สิบ ปี นักเตะรายนี้เนื้อหอมมากๆมีสโมสรอย่างทางอาร์เซนอลฮอสเปอร์รวมไปถึงทีมจากลีกอิตาลีอย่างทางเอซีมิลาน นาโปลี โรม่า และอินเตอร์มิลานนะครับผมที่ความสนใจจะดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมแต่แล้วก็ตามครับผมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นไม่อยากจะขายนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เดือนมกราคมไม่ขายนะครับเขาบอกว่านักเตะรายนี้นะฮะ ค่าตัวที่ตั้งไว้ผมใครอยากได้จ่ายมาต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโร ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวที่เอาเป็นสีสันนะฮะเพราะว่าก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อหูสักเท่าไหร่ผมนักเตะรายนี้นะครับ เป็นนักเตะ สัญชาติเอกวาดอร์ครับผม อายุ ยี่สิบ ปีเหมือนกันนะครับผมมูลค่าค่าตัวเนี่ยถ้าประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านยูโร เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ทั้งสองฝั่งครับผมฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้แต่เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีประเด็นว่าอาร์เซนอลนั้นอยากได้เซนเตอร์แบ็ก ถนัดเท้าซ้ายมาใช้งานอีกหนึ่งคนมาช่วยงานของทางกาเบรียลมาคาเยสที่เป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเล่นเท้าซ้ายเนี่ยเพียงแค่คนเดียวในทีมนะครับนอกนั้นถนัดเท้าขวากันหมดนี่นะครับผมสื่อก็ไปจับต่อไข่ใส่ข่าวตีข่าวเชื่อมโยงนะว่าอาร์เซนอลนั้นอยากได้เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายใครเป็นคนไหนเนี่ยนักเตะคนไหนถนัดเท้าซ้ายเล่นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็ชอบจะจับมาเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นสีสันสำหรับวันนี้ครับผมฟังหูไว้หูนะครับ และทั้งหมดนี้ข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับและวันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันครับผม